สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะทุกท่านก็อยู่กับบอสมินกูรูเรื่องอสังหาอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะบอสมินมีเกร็ดความรู้เรื่องเกี่ยวกับงาน Decorate Interior นะคะเป็นเรื่องของหินทุกคนสงสัยไหมว่าหินน่ะมีกี่แบบมีกี่ประเภทวันนี้บอสมินนะคะจะเอา4ประเภทของหินในการตกแต่งภายในมาเล่าให้ฟังค่ะประเภทที่1ก็คือหินแกรนิตหินแกรนิตเนี่ยเหมาะกับใช้ภายนอกหรือเหมาะกับใช้ที่พื้นที่เอามาพ่นไซส์เป็นแบบหยาบๆเคยเห็นกันไหมหรือเอาไปติดจากผนังด้านนอกอาคารอย่างเงี้ยใช้หินแกรนิตก็คือหินแกรนิตเนี่ยมันจะเนื้อมันจะแกร่งมันจะแน่นเนื้อมันจะแน่นกว่าหินชนิดอ่อนตัวหินแกรนิตเนี่ยแล้วที่เขาเอามานิยมใช้ในงานตกแต่งภายในคือเป็น top ครัวสังเกตไหม top ครัวก็คือว่า top ครัวเนี่ยเราสามารถที่จะเอาครกหินอะมาตั้งบน top หินเพื่อตำคือใช้งานแบบใช้งานหนักอะใช้งาน top ครัวนี่คือใช้งานหนักใช้หินแกรนิต work หินชนิดต่อไปเป็นหินอ่อนงงไหมหินแล้วยังแบบอ่อนอีกคือสมชื่อเลยนะเป็นหินอ่อนจริงๆคือหินอ่อนเนี่ยเขามีเสน่ห์ตรงลวดลายเขาสวยงามเนี่ยอย่างยกตัวอย่างก็จะเป็นหินอ่อนเห็นไหมหินอ่อน onyx green หินอ่อนเนี่ยคือมันหินมันลายสวยอ่ะมันแบบมีเสน่ห์มากลายมันสวยมากแต่ข้อเสียคือเปราะและแตกง่ายสมชื่อหินอ่อนจริงๆต่อไปเป็นหินเทียมหินเทียมเนี้ยมันน่าจะเป็นเรซินแบบทำขึ้นมาแบบหนาทำลวดลายให้สวยงามลอกเลียนแบบหินอ่อนคือเขาดีไซน์มาเพื่อแก้จุดบกพร่องของหินอ่อนที่ว่ามันเปราะก็คือลายสวยแต่ว่ายังคงมีความเหนียวแล้วก็หินตัวหินเทียมเนี่ยสามารถไปเป็น top เคาน์เตอร์ครัวได้เหมือนกันเพราะว่ามันแกร่งนะแต่ว่าข้อเสียมันก็คือลายมันถูกพิมพ์บนเนื้อหินอะมันก็เลยแบบว่าถ้าเกิดริ้วรอยอย่างเงี้ยชนิดที่พิมพ์บนหน้าหินอย่างเงี้ยเกิดริ้วรอยปุ๊บเราปั่นลงไปก็จะเจอเรซินมันก็จะแบบไม่ได้เป็นเนื้อหินทั้งแผ่นเหมือนกับหินแกรนิตแล้วก็หินอ่อนอ๋อลืมบอกไปหินอ่อนเนี่ยเหมาะกับเอามาตกแต่งผนังในบ้านนะดีไซน์แบบสวยๆหรือว่า top ตู้ทีวี top ตู้เขียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเน้นความสวยงามแล้วก็ความคงทนแต่ว่าไปไว้ top เคาน์เตอร์ครัวไทยไม่ได้นะคือแบบที่อย่างที่บอกหินอ่อนนี่คือเปราะแล้วก็แตกง่ายโอเคต่อไปชนิดที่4เป็นวีเนียหินก็คือจะเป็นแบบเนี้ยวีเนียหินเป็นนวัตกรรมที่เขาแบบเพิ่งทำมาใหม่ๆเลยคือแบบบางมากแผ่นบางมากเนี่ยเห็นปะเหมือนกระดาษแข็งๆเลยแต่จริงๆแล้วคือเป็นหินนะที่เขาใช้นวัตกรรมลอกออกมาจากหินแกรนิตให้แบบคง texture เห็นไหมคง texture ความเป็นหินแต่ว่า บางมากและน้ำหนักเบามาก คือเอาเฉพาะหน้าหินอะลอกเฉพาะหน้าหินมาบางๆ เพื่อเอามาใช้หินชนิดนี้ม้วนได้ด้วยเห็นปะงอได้เห็นปะอันนี้คือนวัตกรรมเลยนะที่แบบว่าทำให้หินแข็งๆมาสามารถเอาเฉพาะหน้าหินมาใช้กับงานตกแต่งได้ คือมันลดข้อจำกัดของหินไปคือเรื่องน้ำหนักเบามากเบาจริงๆ ฉะนั้นนะคะการเลือกใช้หินแต่ละประเภทเนี่ยก็ควรเลือกให้เหมาะสมกับพื้นที่ เลือกให้เหมาะสมกับฟังก์ชันการใช้งานของแต่ละตำแหน่งนะ คือหินมีให้เลือก4แบบ ฉะนั้นคุณก็ต้องเลือกให้ตรงกับตำแหน่งที่จะใช้งาน รู้จักกันแล้วนะคะ ว่าหินมีกี่ประเภท มีลักษณะยังไง ฉะนั้นเวลาไปคุยกับดีไซเนอร์คุยกับสถาปนิกรู้เรื่องแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง Facebook แล้วก็ช่อง YouTube Boss Mint กูรูกูรูเรื่องอสังหา คุณจะได้ไม่พลาดเกร็ดความรู้ดีๆแบบนี้ บ๊ายบายแล้วเจอกันค่ะ